เมื่อเราปิดก๊อกน้ำแล้ว แต่ปรากฏว่ายังมีน้ำหยดออกมาจากก๊อกอยู่ เราจะมาดูวิธีการแก้ไขกันนะครับ เริ่มจากการปิดวาล์วน้ำ ถอดสายน้ำดี ถอดน็อตยึดก๊อกน้ำ หลังจากนั้นก็ดึงก๊อกออกมานะครับ ต่อไปผมจะถอดก๊อกน้ำออกนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่มีหัวคันโยกนะครับ ปกติถ้าเป็นลูกบิดเนี่ย น็อตจะอยู่ข้างบนตรงนี้นะครับ แต่ว่าเป็นหัวคันโยกเนี่ย น็อตจะอยู่ตรงรูในนี้ ซึ่งผมต้องใช้เครื่องมือที่เป็นหัวประเภทหกเหลี่ยมหรือว่าหกแฉก แล้วแต่ชนิดของตัวน็อตนะครับ เราก็นำไปถอดน็อตตรงหัวคันโยกของก๊อกน้ำออกนะครับ เสร็จแล้วก็ดึงหัวคันโยกออก เราจะเจอกับวาล์วปิดเปิดน้ำนะครับ เราสามารถใช้คีมล็อกหรือว่าประแจเนี่ย ขันเอาตัววาล์วปิดเปิดน้ำของก๊อกน้ำนี้ออกมา ผมจะถอดส่วนปลายของก๊อกน้ำออกมาด้วยนะครับ เพื่อมาทำความสะอาด ส่วนนี้คือส่วนของวาล์วที่ทำหน้าที่ในการปิดเปิดน้ำนะครับ ถ้าหากว่าน้ำรั่วซึมออกมาได้เนี่ยแสดงว่าเป็นไปได้ว่าอาจจะมีตะกอนไปติดอยู่ที่ตัววาล์วทำให้ปิดไม่สนิทครับ เราต้องถอดออกมาเพื่อทำความสะอาด ผมจะดึงยางสีฟ้าด้านล่างออกมาก่อนนะครับ เสร็จแล้วผมจะดึงพลาสติกสีขาวที่ทำหน้าที่เป็นช่องทางเดินน้ำออกมา และด้านในจะเป็นพลาสติกที่ปิดทางเดินน้ำนะครับ และอันท้ายสุดก็จะเป็นตัวแกนในการบิดปิดเปิดน้ำครับ เราก็ดันออกมาแบบนี้ครับ ส่วนของปลายก๊อกน้ำเราก็ถอดส่วนประกอบต่างๆออกมาให้หมดนะครับ หลังจากนั้นก็นำทุกชิ้นส่วนลงไปล้างน้ำให้สะอาดทั้งหมดนะครับ แล้วก็นำมาเช็ดให้แห้งครับ ทำการประกอบส่วนปลายของก๊อก ทำการประกอบในส่วนของวาล์วน้ำนะครับ เริ่มจากนำตัวแกนเข้ามาใส่เข้าไปก่อนนะครับ ตรงนี้เรานำพลาสติกสีขาวที่เป็นตัวปิดเปิดน้ำเนี่ย เอาใส่เข้าไปให้ตรงล็อกนะครับ เสร็จแล้วก็ดันเข้าไป มันจะหมุนได้ตามแกนแบบนี้นะครับ นำพลาสติกที่มีรูที่ทำหน้าที่เป็นช่องทางเดินน้ำ นำมาใส่เข้าไป มันจะมีร่องแล้วก็ มีเดือยออกมา เราก็ใส่ให้ตรงนะครับ และเราใส่ตัวยางสีฟ้าเข้าไป ให้แน่นนะครับ นำส่วนของปลายก๊อกประกอบเข้ากับตัวก๊อก แล้วก็นำส่วนของวาล์วประกอบเข้ากับตัวก๊อก นำหัวคันโยกมาใส่เข้าไปครับ เสร็จแล้วนำก๊อกประกอบเข้าไปที่เดิม และเปิดวาล์วน้ำครับ เสร็จแล้วลองทดสอบเปิดก๊อกน้ำและปิดก๊อกน้ำดูครับ ปรากฏว่าเมื่อปิดก๊อกน้ำแล้วน้ำไม่ไหลหยดออกมา ก็แสดงว่าทำการแก้ไขได้เรียบร้อยครับ